อย่าเน่ นี่เนี่ยแทงกู กูขอแล้ว
อืม
ระวังน้อง
สองหัวสองหัวไปเด้สองหัวไปเด้
โอ้แกงน้อง
เทกับตู้เกมอ่ะ
อีกเจ็ดวิ
สัตว์กันเลยพี่ว่าพี่เข้าคนแรก
เจ้าเชื่อเรื่องตู้เกมบ่
พี่วิ่งคนแรกก็ดูเชื่อพี่เหอะ พี่วิ่งคนแรก พี่แรงสุด
ความหมายเป็นของปีศาจชัวร์น่ะ
พี่เข้าคนแรก
ไอ้เหี้ยเอ้ยเกือบไม่ทัน
ไม่ได้กินไม่ได้กิน
เอาดี
เอาเอาลุงไซมาด้วยเหรอ
ไม่ได้กิน
สามวิสุดท้ายเมื่อกี้
ลุงไซมาด้วยเหรอ
นี่ไง
นี่ไงไปแล้ว
นั่นแน่กูเอามึงหลังจากเนี้ย
ผมมากินข้าวหรือยัง
กูจะเอามึง
ฟ้า
เยี่ยมมากมา
ฟ้า
หมาซัดไปแล้วเมื่อกี้หมาซัดไปหัวหนึ่ง
ไม่ไหน
โอเค หมาซัดไปก่อนหัวหนึ่ง
ฟ้าวงหรือเปล่านอนไหม
กูเอาก่อนเลยไอ้ตัวหัวนั้นน่ะ
จิลุงจิลุงกินข้าวหรือยัง ไม่แล้วพี่เจตีลุง ใครตีลุงวะ
ไอ้ตัวเนี้ยแทงกูโอ้โหกูโดนอีกแล้วเฮ้ยทำไมโดนกูอย่างเดียวเลยวะตอนเนี้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ทีม
น้ำยาสีดำ
มาเข้าวงแดง
ช็อกโกแลต
เข้าวงแดง เก้าสิบก็พอแล้วเก้าสิบก็เพียงพอแล้ว
ตัดไถเดียวเหรอ
หมาหมามั่วๆแหละอ๋อเขาอยู่ข้างบนกันอย่างนี้เหรอ
ใช่พี่ตัดลองขึ้นไปดิโดนเมย์
มาดิ มามาดิ
ปะไม่ขึ้นด้วยฝั่งเดียวพี่ตัดฝั่งนี้โอ้
ฮะ
นี่ขึ้นตรงนี้ด้านเดียวเลย
พี่ผมผมผม อย่าเน่ นี่เนี่ยแทงกู กูขอแล้ว
อืม
ระวังน้อง
สองหัวสองหัวไปเด้สองหัวไปเด้สองหัวไปเด้
โอ้แกงน้อง
กูไม่ให้หรอกสองหัวไปเด้ กูไม่ให้หรอกกูไม่ได้ใครก็ไม่ได้เอาดิ <laughs> เมื่อกี้ตัวเนี้ยตีพี่ ตัวนี้ตีพี่ไอตัวหัวเนี้ยปาดพี่เมื่อกี้กูเอาหมดกูเอาหมดกูบอกเลย โอ๊ยเฮียแค่วิ่งก็ไม่ตรงแล้ว เมื่อกี้มันปาดกูก่อนนะ มากันเยอะหรอ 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 มากันเยอะหรอมากันเยอะหรอ
ไอ้ตรงตายตรงตาย
มากันเยอะหรอ
เอาแล้วแล้วได้แล้ว
เอาดิเอาดิกูก็ได้เอาดิมากูก็ได้อ่ะกูก็ไม่ได้ง่ายอ่ะอ่ะกูก็ไม่ได้ง่าย
พี่ชุบใครพี่ กดผิด
กูก็ไม่ได้ง่ายเอาดิมาดิกูก็ไม่ได้ง่ายกูบอกเลยกูก็ไม่ได้ง่ายแล้วกูปั๊มด้วย กูไม่ได้ง่าย อ่านิดนึงพี่ลูนิดนึงนิดนึงนะ
โอ้สาธิตโอ้
ได้มาอยู่สองวิ ขึ้นอีกแล้วเหรอ ขึ้นอีกแล้วขึ้นดิ ไม่ได้ก็ต้องไม่มีใครได้เอาดิ
ตรงตายตรง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเอาหมดสีแดงกูเอาหมดสีแดงเดี๋ยวกูเอาหมดอืมอืมอืมมามา อืม มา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 สนุกดีอะ อารมณ์เกมนะเดี๋ยวนะอารมณ์เกมนะบอกก่อน สนุกดี เดี๋ยวจะแบบโหผมออกหน้าออกตาด้วย เอาสักหน่อยวะ เฮ้ย มาลุย คิดว่าจะรอดเหรอข้างบนเหรอ คิดว่าจะรอดเหรอ โอ้โหไอ้เชี่ย กูโดนอะไรวะเนี่ย นี่เขายืนกันกันอย่างนั้นเลยเหรอวะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอ กูเดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงมามา เชื่อมันได้กี่นาทีถึงจะเนี่ยเอาดิ ห้านาทีอ่ะกูเอาหมด ใครปาดกูขึ้นหมด
เอาเพิ่มไปนะ
เรียบร้อยเข้ามาแล้ว
ลุงนั่งไว้เฉยๆบัง damage ได้อยู่
มันนั่งไม่ได้มันขึ้นเองมันขึ้นเองออกไป
อืม
อย่าคลิกอย่าคลิกขวาดิ
ก่อน ไม่ได้คิด
อืม
โอ้
เยี่ยมนะ หมาเยี่ยมมากหมาอย่างโปอ่ะ
เป็นมีด
หมาอย่างโปหมาอย่างโป แล้วหมาอย่างโปบอกเลย หมาอย่างโป นั่นแน่จะแอบปาดพี่หรือเปล่านะ แอบปาดพี่หรือเปล่านะชุดขาวนี่คนหนึ่ง เชื่อยืนอย่างนั้นมันจะสนุกอะไร เดี๋ยวกูจะทะลวงขึ้นไป ห้านาที ห้านาทีนะ
จัดการให้หน่อยดิตีตีสักทีหนึ่งมา ตะวันเข้าหน่อย
ไอ้เชี่ยสรุปใครโอ้โหพวกเขาหมดเลยเหรอ อืมพวกเขาหมดไอ้เสื้อดำอีกทีนึงไอ้เสื้อดำอีกทีนึงมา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 เมื่อกี้มึงแทงกูใช่ไหม หมาเอาจัดเมื่อกี้อืม พี่ลูกูชักหมัดแล้วพี่ลู พี่รูเอาหน่อยเว้ย เราไปพร้อมกันดีกว่าวะเดี๋ยวผมเข้ากับพี่รู ผมเข้ากับพี่รู เออเอาพี่รู
เราก็อยู่
อืม อืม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 ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์มึงเอาไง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  เฮ้ย
เอ้า
โดนอะไรวะ เฮ้ยเมื่อกี้โดนอะไรวะ เมื่อกี้โดนอะไรอ่ะ เฮีย เออสงสัยต้องโถมว่ะ
ยังไงอะ
โถมขึ้นไปมันเราไม่รู้ใครเป็นใครแล้วตอนเนี้ย
นามิเหรอ
ได้เลยพี่
โมนามิเหรอ
ไม่มีไม่มีแบนเดดป่ะแซลมอนไม่มีแบนเดด
พี่แจงผมให้แจงมันพี่
ไม่ไม่
โดนอะไรวะ
แจงเอาแบนเนตให้ลูก
อ๋อคนนี้จะเอาจะเอากับพี่เหรอจะจะเอากับพี่เหรอ
หนูมีหนูมีหนูมี
มึงจะมึงจะเอาเหรอ
เก็บธงเก็บธง
อะไร อะไร
พี่มาจินมีปะ
หืม เออพี่รูเอาเอาพี่รูพี่รูเอาหน่อยเอาหน่อยพี่รู พี่รูเอา พี่รูเชี่ยเดี๋ยวพามาบ้าง หน้ามันดีวะน่าสนุกอะถ้าเรามากันเยอะๆมันก็เป็นพวกพวกพ้องกันนะน่าสนุกดีวะ รู้สึกถึงความสนุกแล้วตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ตีหนึ่งใครจะอยู่วะ ใครเป็นใครไม่รู้อ่ะ นี่
จะมีคนไปนะมีคนขึ้นไปพี่
เออเออเออ ก็ไม่มีใครได้อ่ะ อืม หืมนิดเดียวนิดเดียวพี่ลูขึ้นมาแล้วพี่ลูขึ้นมาแล้วพี่ลูเอา เอาพี่ลู หืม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  หืมมัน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 
คนอย่างเยอะเลยพี่
เอ้ยเอาบุกทะลวงเข้าไปสนุกดีบุกทะลวงเข้าไป ทะลวงขึ้นไป หือหือทะลวงเข้าไปพี่ลูทะลวงเข้าไป
เฮ้ยมีกระบอกนามีด้วย
พี่พี่เทเกอร์เทเกอร์
ได้กับบอลอะ
ลุงก็ไม่เว้น
กูขึ้น
นึกว่าพี่ฉันพี่ชนินจะทำไม่เนียนอะดาบโซโลอะ
ขึ้น หืม
ใช่ไหม
มึงเจอกูตัวเนี้ย
เกียร์ห้าดิ
มึงเจอกูตัวเนี้ย
หรือจะเกียร์ออโต้
เรียบร้อย
อ๋อขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วก็ปั๊มอ๋อ อ๋อขึ้นมาแล้วกดปั๊มเพนขึ้นมาแล้วกดปั๊มเพน มึงเจอกูชิดเข้ พรุ่งนี้กูเอาน้องชวนน้องกูมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้เรื่อง เชี่ยรู้เรื่อง รู้เรื่องนี่มาชิมลางหน้ามันดีว่ะมันก็เหมือนไม่เปลืองด้วยนะได้เล่นแล้วไม่เปลืองด้วยนะเอาจริงแล้วอะ
ถ้าลุงถ้าลุงท้องก็นั่นแหละ
โอ้โหจะถึงอยู่แล้ว โอ้โห
แทงหน่อยแทงแทงผมหน่อยเลือดเหลือศูนย์ โอเค
กูว่าไม่ใช่ว่ะ กูว่าอย่างนี้เดี๋ยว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 กูว่าไม่ใช่กูว่าไม่ใช่ละ ไอ้เชี่ย เขาไม่ได้มาเขาเอามาของฮะเขาไม่ได้เอามันผมมาเอามันแต่ว่าก็มันดีนะ สนุกเดียว ถ้ามาเยอะกว่านี้น่าจะสนุกกว่านี้ กูไม่สนเลยข้างล่างกูจะเอาให้ตัวนั้นตายกูไม่ได้ก็ต้องไม่มีใครได้
กูจะไปฮิว กูจะเดินไปรี
สิบเจ็ดวิสิบเจ็ดวิ
ระวังเลือดไม่ดีดื้อ
ปะ ตายพี่หนูตายหนูตายหนูตายเก็บหน่อยเก็บหน่อยเก็บหน่อยรอเก็บหน่อย
ไอ้หนุ่มตายหนุ่มตายหนุ่มตาย
ทิว Cactus ได้ขอโทษที
นิดเดียวนิดเดียว
เฮ้ยจะยัง
โอ้หนุ่ม
เฮ้
ไม่จะตื่นเต้นเลยนะ
ย เฮ้ย